นะครับ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมพูดถึง อ่า ที่ได้มีโอกาสได้เรียนสัมภาษณ์กับท่านซินแสนิ้งนะครับ อาจารย์ปรัชญาเปิดฟ้านะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการประจำนะฮะ ท่านก็ช่วยส่งเข้ามาที่กล่องข้อความนะครับ ทางเพจคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ท่านบอกว่ารายการคุณเฮาที่พูดเรื่องฮวงจุ้ยสงครามในนิยายสามก๊กนะครับ คือวิชาเก่าแก่ของทางจีนนะครับ แท้ๆชื่อวิชา อ่า น่าจะเป็นฉีเหมินตุ้นเจี่ยนะครับ ก็คือเป็น เป็นวิชาคำนวณที่ซับซ้อนมากนะครับ พอดีท่านผู้ฟังรายการที่เป็นแฟนรายการประจำท่านบอกว่าท่านเคยอ่านจากหนังสือภาษาฝรั่งเศสนะครับ อธิบายหลักการคำนวณด้วยรูป แปดเหลี่ยมค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะฮะที่ท่านช่วยเล่าให้ฟังนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็คลิปดังกล่าวก็ได้รับ อ่า กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้เรียน อ่า สัมภาษณ์ท่านซินแสนิ้งนะครับ ที่พูดถึงท่านอาจารย์ฮกหลงนะครับ หรือว่าอาจารย์ จูกัดเหลียงนะครับ หรือว่าอาจารย์ขงเบ้งนะครับ ที่วางค่ายกลฮวงจุ้ยนะครับ ในการสู้ศึกนะครับ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งใช่ไหมครับ เพราะว่าสมัยก่อนผมก็มีโอกาสตอนที่ศึกษาปริญญาโทที่ม.กรุงเทพภาคภาษาอังกฤษนะครับ ก็ได้มีวิชาหนึ่งก็คือซุนหวูนะครับ ที่เราจะเข้าใจกันง่ายๆว่ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เขารู้เราใช่ไหมครับ ก็จะมีเป็นกลยุทธ์ทางด้าน business หนึ่งวิชาที่เอา อ่า กลยุทธ์ของทางซุนหวูมาแปลเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้วก็สอนให้เราทำเกี่ยวกับธุรกิจว่าเราจะต้องเรียนรู้หลักการต่างๆเกี่ยวกับซุนหวูใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะออกไปรบหนึ่งร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รู้เขารู้เรารู้ก่อนหรือเอามาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ขอประทานโทษนะครับ คืนอาจารย์หมดแล้วนะครับ ลืมไปหมดแล้ว เพราะว่าเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสาม จบประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็ผ่านมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ก็แต่ แต่ตอนที่เรียนก็เข้าใจ พอจะเข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ว่าเออเราจะทำธุรกิจยังไง วิชานี้ได้สอนกลยุทธ์ต่างๆ ในการลุกในการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ และท่านก็แฟนรายการประจำก็ท่านเดิมนะฮะ ท่านก็เคยส่งมาก่อนหน้าสัปดาห์ก่อนนู้นด้วยนะฮะ ท่านก็บอกว่าคุณเฮาเล่าเรื่อง อ่า ชิกเซียมาผมว่าน่าฟังนะครับ เป็นศาลเก่าแก่นะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลของทางศาลชิกเซียมานะครับ แต่ว่าสมัยก่อนเวลาเทศกาลทานเจนะครับ ผมจะต้องพาคุณย่านะครับ กับคุณแม่นะครับ บางทีผมก็จะขับไปส่งนะครับ แล้วก็ใส่ชุดขาวใช่ไหมครับ น่าจะเดือนหน้าแล้วมั้งนะฮะ หรือว่ากันยาเนี่ยนะฮะ ที่จะมีเทศกาลทานเจผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ผมจะต้องขับไปส่งใช่ไหมครับ แล้วที่หน้าศาลชิกเซียมานะฮะ ก็จะมีขายอาหารเจเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ผมก็จะขับรถไปส่ง แล้วก็นัดหมายกับคุณแม่กับคุณย่าอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวกี่โมงแล้ววนมารับ ถ้าพอมีที่จอดก็จอดแถวนั้น ถ้าไม่มีก็ต้องไปวนๆใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะหลังจากที่กราบขอพร อ่า ชิกเซียมาเสร็จแล้วก็จะมาที่ศาลแปะอ้วงไต่เซียหุกโจ้นะครับ วัดสามจีนนะฮะ นะฮะก็มากราบขอพรองค์ท่านเทพเจ้าเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่แถวถ้ามาทางยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับวงเวียนใช่ไหมครับจะมีทางที่จะไปออกทางหัวลำโพงนะฮะจะมีอาศาลชิกเซียมาอยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับผมก็จะมีโอกาสได้ไปส่งเพราะว่าบางทีถ้าถ้าถ้าไม่ได้ไปทางรถสาธารณะก็จะขับรถไปส่งคุณย่ากับคุณแม่นะฮะก็ใส่ชุดขาวลงไปไหว้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็นัดหมายกันบางรับใช่ไหมฮะแล้วก็บางทีก่อนกลับก็จะซื้อไม่ไม่เอ่อ จุ๋ยกล้วยก็จะเป็นอ่ากูใช้กล้วยหรืออะไรต่างๆมาให้ผมทานเพราะผมชอบทานอ่าในช่วงเทศกาลทานเจหรือก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือว่าผัดหมี่หมี่เหลืองๆเส้นใหญ่ๆใช่ไหมครับที่อ่าไม่ใช่หมี่กึ่งนะครับเป็นอ่าไม่ใช่ไม่ใช่หมี่ซั่วนะครับเป็นหมี่เส้นใหญ่ๆที่จะขายในช่วงเทศกาลทานเจใช่ไหมครับแล้วก็ผัดใส่เฮียโกก็คือเห็ดหอมใช่ไหมครับแล้วก็ใส่อาจจะใส่ถั่วงอกบ้างใส่ซีอิ๊วดำใส่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ใส่ไข่ก็ทานแบบเจใช่ไหมครับก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะฮะส่วนใหญ่จะขายในช่วงเทศกาลทานเจใช่ไหมครับแล้วก็จะมีขนมเจแล้วก็บางทีก็จะแวะมาที่ตรงอ่าตอกสุกรนะครับก็จะมีร้านอาโกท่านหนึ่งนะฮะก็เป็นญาติห่างๆกันนะครับแบรนด์ซุนีนะครับที่ขายเกี่ยวกับขนมขนมแต่งงานขนมในเทศกาลต่างๆที่เคยมีโอกาสได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับที่ซอยตอกสุกรนะครับก็จะมีเอ่อแจเปี้ยนะฮะจิวชางเปี้ยขนมอะไรต่างๆอร่อยมากๆเลยนะครับถ้าจิบกับน้ำชาร้อนๆนี่ผมว่าโอ้อร่อยจริงๆนะครับก็ที่ร้านอาโกท่านหนึ่งนะฮะที่ซาเบ้เหมือนกันนะครับเพราะที่บ้านก็ซาเบ้นะฮะก็จะขายแบบซุนีนะครับก็จะขายอ่าอาหารอ่าขนมเกี่ยวกับเจใช่ไหมฮะก็จะมีอาจจะเป็นบางอย่างที่เป็นชอด้วยบางอย่างเป็นเจแล้วถ้าเกิดเชงเม้งก็จะมีอย่างอ่าจิวชังเปี้ยนะฮะที่มีทั้งกรอบกับนิ่มนะฮะอร่อยมากๆเลยนะครับผมก็ติดใจในรสชาตินะครับหรือว่าเปี้ยเปี้ยไส้ดำเปี้ยไส้อาจจะเป็นไส้ถั่ว ใช่ไหมฮะหรือว่าไส้ถั่วแดงหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับก็ไส้อร่อยนะฮะและที่เป็นขนมเปี๊ยะใช่ไหมฮะขนมเปี๊ยะนะฮะโบราณใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไหว้บรรพบุรุษใช่ไหมครับแล้วเราก็แบ่งมาทานนะฮะแล้วก็คุณพ่อผมคุณป่าวุฒิเนี่ยท่านชอบทานมากก็คือแจเปี้ยแจเปี้ยจะเหมือนกับเป็นเป็นแป้งสีขาวๆนะฮะแล้วก็มีแต้มแดงๆแล้วก็ข้างในเป็นไส้ถั่วนะครับแล้วทอดนะฮะหรือว่าอาอาจจะเข้าเตาอบนะฮะแล้วแป้งก็จะปะทะปุปุปุออกมาใช่ไหมฮะแล้วเวลากัดเข้าไปอร่อยมากลอง search หาใน Google ก็ได้นะครับหรือว่าที่เพจของแบซุหลีก็ได้นะครับแจเปี้ยนี่ผมว่าอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็จะมีพวกขนมคล้ายๆขนมตุ๊บตับขนมอะไรต่างๆบางทีผมไปบางทีคุณแม่อยากทานนานๆก็ไปทีหนึ่งใช่ไหมครับก็จะไปซื้อทีมาหลายๆอย่างแล้วก็อ่ามันจะมีเหม่งทึ้งก็มีนะฮะขนมแบบจีนๆนะฮะถ้าเกิดเราจะอ่าสมัยก่อนผมจำได้เลยอย่าง ญาติผู้ใหญ่แต่งงาน คุณย่าผมบางทีก็ช่วยจัดการให้ก็จะไปสั่งขนมก็จะมาเป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะที่มีฝาเป็นสีแดงๆข้างในก็จะมีขนมอ่ามงคลต่างๆใช่ไหมครับที่ใช้ในเทศกาลอ่าแต่งงานหรือเอาไปเหมือนกับเราต้องเวลาไปมั่นไปอะไรต่างๆใช่ไหมฮะหรือพิธีต่างๆเกี่ยวกับการแต่งงานก็จะไปสั่งขนมที่ร้านแบซุหลีเนี่ยนะฮะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยฮะตรงแถวๆหัวลำโพงอะฮะก็จะมีร้านอาหารมากมายมีร้านขนมไปไหว้ชิกเซียมาในช่วงเทศกาลทานเจใช่ไหมครับแล้วก็เคยมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะคุณแม่เคยเล่าให้ฟังก็เป็นญาติห่างๆกันนะฮะอากูนะฮะท่านหนึ่งแต่ท่านตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วสมัยก่อนท่านก็มาช่วยงานที่ชิกเซียมาด้วยนะฮะในช่วงทานเจหรืออะไรต่างๆนะฮะก็จะใส่ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาช่วยงานในศาลอ่าอ่าชิกเซียมานะครับก็อยู่ใกล้ๆกับแถวหัวลำโพงนะครับก็ผมพอดีไม่ค่อยมีข้อมูลผมก็เล่าได้พอประมาณนี้นะครับต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการประจำด้วยนะครับก็ พอจะเล่าได้ในประมาณนี้ก่อนนะครับ